สวัสดีค่ะ เย็นๆก็มานั่งเล่นรับลมเนาะ แล้วก็มองดินฟ้าอากาศไปด้วย อันนี้คือเรามานั่งข้างๆต้นไม้เนาะ อ่า ก็จะเป็นต้นอะไรนะเหลื่อมกระดุมทอง ก็มานั่งเล่นๆเพลินๆเฉยๆค่ะ ไม่มีอะไรเนาะ นั่งดูถนนหนทางไป พอเย็นมาแล้วก็เริ่มนะคะ อากาศก็เริ่ม อ่า สลัวมืดมืดลงเนาะ อ่า กลับแล้วลุง ลุงกลับบ้านแล้ว ก็จะเป็นทำงานเสร็จก็กลับบ้านกลับช่องกันเนาะ ไอ้วายก็อย่างนี้แหละ ชีวิตประจำวันเนาะ ออกมานั่งเล่นอย่างนี้แหละ เพลินๆดีนะคะ ดูดินฟ้าอากาศไป คนที่อยู่ในตัวเมืองเนาะ ความเจริญก็คงจะ อ่า สนุกสะดวกไปหมดเลยเนาะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ชีวิตวิถีชีวิตแบบวายก็ห่างจากหมู่บ้านนะ ตรงนี้ไม่ใช่หมู่บ้านนะคะ ข้างหน้ามีบ้านอยู่หลังนึง เอาไปข้างในบ้าน เอาไปไว้ เอาไปไว้ข้างในบ้าน ไม่ แม่ถ่ายคลิป เอาไปไว้ข้างใน ก็วันนี้พาหลานกินอาหารเกาหลี <laughs> เขาวิ่งไปซื้อมา อ่า มาม่าเนาะ ต้มใส่ไข่เนาะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ไปไหนไกลไม่ได้นะคะ ก็จะนั่งเล่นแถวๆนี้แหละ เอาข้างๆกันก็จะมีบ้านสองสามหลังเนาะ ก็ต่างคนต่างอยู่เนาะ แถวๆบ้านในวายก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่หลังเนาะ อีกหลังนึงไม่ ไม่น่าจะเรียกว่าบ้านหรอก เพราะว่าไม่มีใครอยู่นะคะ ต่างคนก็ต่างอยู่จริงๆนะ ไม่สนใจอะไรกันเลยก็ไปรับอารยธรรมจากที่เจริญเนาะ มาใช้ ก็จะมีรถผ่านไปมาเนาะ ซึ่งเราก็ไม่กล้าจะไปส่องเขารถก็จะวิ่งไปวิ่งมานะคะเพื่อนๆ นั่นเป็นเพื่อนไวๆนะ นั่งรับลมเย็นๆนะคะ วิ่งไปเลย ตอนนี้ก็จะสว่างอยู่หรอก อ้าว ไม่ได้ละ
แม่เห็นรถครูสาหร่ายบอ
ไม่ได้มอง
นั่นไงรถครูสาหร่ายสีขาวๆอ่ะ
ทำไมไปทางนี้ล่ะ
เขาไปทางนี้เขาอยู่บ้านอาทุ่ง
อ้าวเหรอ
อ่าเขาอยู่บ้านอาทุ่ง
โอ้ ลมเย็นสบายจริงๆเลยนะคะ
ลมเย็นสบายมากเลยเหรอ
สดชื่น มองท้องฟ้าดีกว่า เผื่อมีนกบินผ่านเนาะ โอ้ ท้องฟ้าวันนี้สีฟ้าเลยนะคะ ย่างเข้าหน้าหนาว อ้าว จริงด้วยแหละ มีลมมาปะทะร่างกายแล้ว ลมหนาวนะคะเพื่อนๆ ลมหนาวมาแล้ว พัดเอื่อยๆเนาะ พัดเอื่อยๆเนาะ มืดเข้ามาแล้วจริงๆนะคะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปรับลมเย็นๆนะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย